ครับ สวัสดีครับ วันนี้ 19 กันยายน 2566 นะครับ เวลา 18 นาฬิกาใกล้ค่ำแล้วครับ เลิกงานแล้วค่อยมานะครับ ระโงกเหลืองสวยๆนะครับ นี่ โอ้โห สวยมากนะครับ เป็นดอกเล็กๆนะครับ กำลังป่งออกมานะครับ นี่เห็นไหม ระโงกเหลือง นี่ครับ ข้างบนนี่อีกนะครับ มีข้างบนนี่อีก นี่นะครับ เดินระวังเดี๋ยวไปเหยียบ นี่ไข่เล็กๆกำลังงอกเงยกำลังป่งนะครับเนี่ย ไข่เล็กๆอยู่เลย มือปาดเห็ดก็ปาดแล้วนะครับ เริ่มปาดแล้วเยอะจริงๆวันนี้ น่ารักนะครับ กำลังน่ารักเลย นี่ เห็นไหมครับ เล็กๆ ติดตามชมคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับ เก็บเห็ดก่อนมันจะค่ำแล้วนะครับ สวัสดีครับ